สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเซอร์ไพรส์ใครทางผ่านนะครับ เดี๋ยวเราจะไม่ถึงงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะไปหาใครนะครับ นี่นะครับ ไม่เคยมานะครับ แถวนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่ สักครู่ โอ้ บ้านมีแต่สวยๆ สักครู่ สักครู่นะ มาถามข่าว ถามข่าวว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะ คือหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านใหญ่เติบอยู่พี่น้อง โอ้ บ้านใหญ่เด้ โอ้โห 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 หมู่บ้านใหญ่เติบครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ถนนหนทางก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง โอ้ เข้ามากิโล 2-3 กิโลนะ นี่ ชิว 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 มีแต่ป่าแท้นอ คือมีแต่ป่าแท้นอ โอ้ อยู่ในป่าอ้อยแท้ มาถืกบ่ล่ะ โอ้โห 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 ฮอดไปล่ะ โอ้ เฮ็ดดีแท้บ้านหลังนี้ ข้อยมาถืกบ่ล่ะ บ้านใครเอ่ย มาถึงแล้ว โห โอ้โห โอ้โห น้ำโชคกำลังงง โอ้โห พ่อต้นไปไหน โอ้ สวัสดีครับ เออ มาถือ คืออยู่ในป่าอ้อยแท้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ป๊าด คำโศกกินข้าวแล้ว เออ มันเข้ามา 4 กิโลหนึ่ง
4 โล
ได้ไปบ่มื้อนี้
ไปครับ
เออ ไป ไป ไป
หายแล้ว
หายแล้ว หายแล้ว มีไผสิมาได้นี่
มีแต่พวกพี่ฝ่ายนี่แหละจ้า แล้วก็ป้าสุ
พ่อข่อยมาฮอดก่อนหมู่ที่สั่น
แม่น
ก่อนหมู่เลย
หาแดกดาก
ฮอดที่แล้วเมื่อกี้นี่
ไอ้เหี้ยนั่น
ไอ้นนท์คือว่าไข่
นนท์ว่าไข่ไหม
เปลี่ยนกันไข่อยู่นี่ล่ะ
อาจารย์บา เป็นบ่ได้เด้อ
บ้านไข่บ่
เทิงหาก เทิงหาก เทิงเวียนอาจารย์บาท
มาได้บ่ล่ะจ้าพ่อ
เปียกกะขี้แตก โอ้ กูขึ้นแหงฝุ่นหลาย
เนี่ย
เข้ามาก่อนหมู่เฮ้ย สุดยอด สุดยอด ยกไปไหนอะ
นิดนึงอยู่หน่อย
สีครับ
ฮะ
สีครับ
ขาคือลายแท้ เป็นตุ่มบ่ น้ำเหลืองบ่ดี
จ้า ยุงกัดหน่อยๆ
ยุงกัดแล้วก็เกา
ไงขึ้นก็เศร้าดอก บาดน้ำโศกวะ จักปีละต้น สุดยอด สุดยอด ครั้งแรกที่มาเลยหนู เออ อยากเห็นบ้านหลังนี้ล่ะ สวยงาม สวยงาม ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง เซอร์ไพรส์ โอ้เป็นตาอยู่เนาะบ้าน
หน่อยแกะ
แบบ บ้านนอกอีหลี
โอ้ยไปอันตากมันน่ะ
โอ้ขอภาพพ่อแม่ลูกเนี่ยนะ มาโชคมา
เอาลงมา
มายืนเนี่ยมา ได้ย่ายอัน สักรูปก่อน
โอ้ยหนูลงมือเองได้นี่แซ่บบ่น้อย
จีนมาจีนมา อ้าวหนึ่งสอง โอเค
โอ้ยสภาพหนู
เออ
เอาไป
เฮ็ดครัวแล้วบัดนี้เนาะครัวมีแล้วบ่ทางใน
มีแล้วจ้ะ
มีอยู่แต่ว่า
เนาะ
อีพ่อกับอีแม่บ่ไปเฮ็ด
เมีย บ่เฮ็ด
คอยอันเฮือนคอยบ่เฮ็ดครัวทางในเด้
มักแบบนี้
เฮ็ดทางนอกแต่ว่าสิต่อออกมาทางนอก
เออมักแบบนี้
สุดยอดอีหลีว่ะ ปลาหมดมาบ่นี่
มันสิมาอยู่บ่
วัดก็ขับรถบ่ได้
ผู้ใดขับให้ล่ะพ่อ
ปลาหมด อ่ะ วาเลนไทน์
วาเลนไทน์เนาะเมื่อคืนอ่ะ
ปิดเทอมไปบ่โชค เออไป เดี๋ยวสิพาเฮ็ดคอนเทนต์เด้อ สุดยอดสุดยอดป.4 ล่ะ อันนี้ลูกไผซั่นนี่
ลูกพี่สาวจ้ะพ่อ
ลูกหมอสิ โอ้คนที่ไปกรุงเทพดูๆน้องบ่อันนั้น น้องคือพี่ว่ะ ที่พ้อกันอยู่กรุงเทพดูๆอั่นแหม ที่ตัวแนะนำแหม ผู้หญิงน่ะแหม
กับพี่สาวแม่นติ
พี่สาวไผ
พี่สาวหนูช่วงหนึ่งแม่นบ่
โอ้ผู้เออช่วงหนึ่งช่วงนั้น
จ้าจ้าช่วงนั้นเพิ่นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
เออ ตอนนี้มาอยู่บ้านละ
ตอนนี้ไปอยู่นอก
แหม
เฮ็ดจั่งใดวะ
สุดยอดอีหลี
ย้านมันบ่แซ่บเลยบ่กล้าลงมือ
อันนี้วัตถุข้อเขาถูใส่ดีปะ
ทั้งอีทั้งสองครับ
ที่แรกว่าสิเขามาบ่ถือ สวัสดีครับ
ผู้ใดน้อ
ฮะ
การชัยวิไลศิลป์
โอ้ย
ห้าแดกดัก
หาแดกดากเอ้ยตาบ่เห็นหงปานใดเด้จ้า
บ่ บ่เคยมาจากเถื่อนี่ครั้งแรกที่มาเลย
เอาเก่งมากโอ้ย ที่ขี่คันใหญ่แท้
ฮอดไสละยายผมส่ง
เอา
GPS ให้ฮอดไสแล้ว
ป้า
ไทย
เจ้าฮอดไสแล้วผมส่ง
จะมาตะเหิงพญาไล
ปะท้าย
เอาท้าย
ฮอดเมื่อกี้นี่
เอ้
สบายดี
ยสำบายดี
ก็สิเอาเลขมาให้เจ้ามื้อนี่
วิสาธุ
ป้าข่อยฝันว่าตำรวจจับข่อยเมื่อคืนนี่ ตำรวจไล่ว่าซั่น
เจ้าเป็นหยังคือถือคักถือแน่แท้คือบ่ส่งมาบอกแน่ จนว่ารวยคักแล้วตี
จัก รวยจังได้ห
เจ้าเป็นผู้จังสี่ตีพ่อใหญ่อันแดกดากน่ะ
นี้สิน หนี้สิน
ตีน้ำโชค
ก็มีเดียกครับ
พ่อใหญ่นักโทษ
พ่อใหญ่แดกดากตีนี่ละ
เออร้านขอได้ฮะ
กะหลานเจ้าตัว
อาสิจอดรถดีๆก่อน
เอาบ่อึดได้บ้องจอดอ่ะ
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่หนึ่ง